เฮ้อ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  เฮ้อเฮ้อ เฮ้อ เยอะเกินไปโมเน่หลุดเลทด้วย รู้ไหมฮะทุกคน โลสุดท้ายครับรับประกันการสรรหา
풍선껌부터 미사일까지 편의 사장님 덕분.
เฮ้อ อะ ไม่ท้องให้มันตบหน้าเลย ไอ้ แม่งการันตีโอเคครับ เฮ้ย เอาละครับก็สวัสดีครับผม Shadow TH ครับก็วันนี้แน่นอนครับตัวใหม่แน่นอนมีอยู่แค่นี้แหละครับ คลิปก็ไม่มีอะไรจะอัดเนาะง่ายดี นักสะสมจักรกลนะครับด้วย40โลนะครับที่เราทำไว้ก็ เดี๋ยวเก็บสะสมไว้สิ นะฮะ ก็นะฮะโอกาสหลุดเลทนั้น ไม่มีในพจนานุกรมครับ เริ่มกันเลย ฟัก เฮ้ยเดี๋ยวบั๊กเหรอ ฮะ ฮะ เฮ้ยตะกี้เหมือนไม่มีหุ่นไม่ใช่เหรอ ฮะ คืออะไรวะไหนดูดิ เฮ้ย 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 เดี๋ยว บั๊กเหรอ บั๊กปะเนี่ย หรือว่าปกติ ใครมาดูแล้วรู้ก็คอมเมนต์นะผมไม่แน่ใจนะ เฮ้ยบั๊กปะเนี่ย เฮ้ย อันนี้อาจจะทองหรือเปล่า อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ฮึบ โอ้ยซิกมาทำไมเป็นซิกมาแล้ววะ เฮ้ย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  เฮ้ยเกินไปหรือเปล่า ปรับใหม่ซะไปไม่เป็นเลยฮะ แห้ง เอ้ยเรียบร้อย ยังครับทุกคนยัง นี่ครับเพชรที่ได้จากการสะสมตัวละครนะครับ ย่อยไปเลยฮะ เป็นยังไง เปี้ยง เปี้ยงตัวใหม่แน่นอนครับ ตัวใหม่ไปดิ เอ้ยโอเค สวย เรียบร้อยอะก็ประมาณ50โลนะครับก็ ยังไม่ถือว่าเกลือนะฮะก็โอเคครับก็ขอบคุณครับผม Shadow TH ครับ มาเปิดแค่นี้แหละบ๊ายบาย